สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางมาทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ ที่มานำมาฝาก FC ของ เย็นจิตพรทีวีนะคะ ช่องสาวดำ ก็ไม่ได้ออกแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านก็ต้องมาตามช่องเย็นจิตพารวยนะคะ ทีนี้เราก็มาตามกันต่อเลยค่ะสำหรับแนวทางนะคะ โอ้ยอันไหนเป็นอันไหนเอาเนี่ย งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่านนะคะ เราชอบเราจัดเราขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เป็นสีเลย112 ชอบก็จัดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางจากปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ท่านให้มา076นะคะ076ค่ะ เลขล่างท่านให้48นะคะ แล้วก็076นะคะ พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ปากกามันไม่ค่อยจะ เข้า อุ้ย ไม่ค่อยจะชัด ซ้ำสักหน่อยนะคะ สองตัวก็จะมี07 06 67 เอ้า64นะคะ แล้วก็68ค่ะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ แล้วก็เราก็มาตามต่อกันนะคะ เลขของปู่ย่าสวนธรรมในงวดนี้นะคะ อันนี้เป็นเลขของ แม่ย่าศรีดาจันนะคะ แม่ย่าศรีดาจันให้มาที่1ให้มาที่714และ60ค่ะ71460นะคะ71 74 14 40และ64 67 07 60ค่ะ เฉพาะเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ แล้วก็อันนี้นั่น เอาไปวางไว้ตรงไหนเนาะอันนี้เพิ่นให้มาแต่เมื่อวานอ่อนเจอแล้ว แม่ย่าไพลีค่ะ แม่ย่าไพลีงวดนี้ให้แปลกๆนะคะ แม่ย่าไพลีให้มา307หางเดียวค่ะ ท่านบอกว่าล่างไม่ต้องเอาเอา3ตัวไปเลย เอา3ตัวบนไปเลย ท่านพูดอย่างนี้นะคะแม่ย่าไพลีนะคะ ปู่388บอกว่าแม่ย่าพูด แบบนี้ไม่ต้องเอา2ตัว ล่าง ไม่เอา ให้3ตัวหางเดียวเลย307ตอนนั้นก็ตัดให้เป็น30 37และก็07นะคะ ดูนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าเนาะ แม่ย่าไพลีแม่ย่าศรีดาจันทร์นะคะที่ให้มานะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะท่าน FC ที่รักทุกท่าน แล้วก็อันนี้เป็นเลขของ ปู่388นะคะที่ท่านให้มาปู่ย่าสวนธรรม093และ67 093 67นะคะ09 03 93 06 73 79 07และ63อันนี้เป็นเลขปู่ย่าสวนธรรมเฉพาะเลขปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้นนะคะพิจารณาดูนะคะที่ทุกท่านชอบไหม ชอบก็จัดถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ นี่ก็เลขแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ถ้า ท่านชอบท่านก็ แคปหน้าจอเอาไว้จัดนะคะ จัดเขาเรียกว่าจัดตามใจจัดตามใจท่านเลยนะคะท่านชอบแบบไหนเนาะ ก็ยังไม่ได้กินข้าว ปกติ คุณแม่ก็จะเคี้ยวเนี่ยเคี้ยวปลาที่ลูกส่งมาให้ กับข้าว ยังไม่ได้เคี้ยวเลย ขอทุกท่านโชคดีค่ะในเลขปู่ย่าสวนธรรมในงวดนี้16 ธันวาคมพ.ศ. 2567นะคะแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะปู่ย่าสวนธรรมมาที่940และ309ขอโทษกับ945และ30 2ตัวมี90 94 95 45 93 53 05และ04นะคะ พิจารณาดูเนาะชอบก็จัดนะคะไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ FC ทุกท่านขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะ
ยังไม่มาแล้ว